กินหมูด้วย อือหือ อือหือ
น้ำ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 
อืม
น้ำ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 
จับเข้าปากด้วยนี่
น้ำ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 
อืม
น้ำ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  ดู
ค่ะ ไปอีกไหนหมูผักอ่ะ
ให้เอาเส้นอีก
โอเคเดี๋ยวพ่อเอาให้ เอาเส้นอีกแล้วโอ้ อืม
หนูกินเส้นหมด
โอ้โหหนูกินเก่งนะคะมากินผักด้วย อ่ะ มากิน เอาลองหกลองหก
สตาร์ทรถ
ค่ะ
สตาร์ทรถ
ค่ะเอาเร็วๆกินเร็วๆไม่อมไม่อมจะกินไหมนี่
ชิม
เร็วๆโอ
ขึ้นมาด้วย
้ ขนมปังกินข้าวนอกบ้านลุย วันนี้ขนมปังกินข้าวนอกบ้านเหรอคะ ขนมปังมาดู train ใช่ไหม train อยู่ไหนนะไม่เห็นมาเลย อร่อยไหม โอ้โห อ้าวเอาทิ้งเนี่ยนะหกแล้วไม่เอาโอเค จับเอาจับเอาจับนี่นี่นี่ อืม ดูท่าเธอกินเนาะ อร่อยไหมคะ กินข้าวนอกบ้านเหรอคะ โอ้โห ยัมมี่ไหม
ว่าหนูเอาข้าวทำจู่
โอเคจะได้ตัวโตๆเหรอคะคำโตๆเลยโอเคดูกล้ามสิโอ้โห กล้ามโต
หนูเอาไปได้
ๆโอเคสุดยอดเลย กูด <laughs> เดี๋ยว กินคำเล็กๆก่อนโอเค บายบายก่อนเลยบายบายแค่นี้ก่อนนะคะบาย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 กล้องก่อนเร็ว นี่
บาย
บายบายประมาณกินข้าวก่อนนะคะ
ประมาณกินข้าวก่อนนะคะ
โอเค